นี่แหละครับโอเลี้ยงครับ โอเลี้ยงพริก นี่นะครับผมจะลองสั่ง หมาด้วยภาษาเบสิกง่ายๆนะครับเราต้องใช้ท่าทางประกอบและต้องให้หมาให้ความร่วมมือด้วยนั่ง โอเค นั่งนิ่งๆ นั่งนิ่งๆนะครับ อ่ะ เกาหมัด งับหมัด นอนลงพลิกหงายนั่นแหละหงายไว้แอ้งแมงหงายหงายไว้ หงายหงายหงาย หงายอย่างนั้นแหละดีมากนิ่ง นิ่ง กลับท่าปกติ นั่ง งับหมัดงับหมัด งับหมัด ยืนนิ่ง เดิน เดิน เดินมา เดินมา เดิน เดินเดิน เดินหยุด หยุด หยุดครับหยุดหยุดไม่ได้แล้วนะครับก็ หยุด หยุด นิ่งๆกระดิกหาง โอเคครับนี่ก็คือเป็นเบสิกเบื้องต้นของการสั่ง หมาและฝึกฝนหมานะครับต่อไปดูอันนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับชื่อข้าวเหนียวเรียกชื่อเขาหน่อยก็ได้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกระดิกหางกระดิกหางด่วนกระดิกหาง ข้าวเหนียว อันนี้หมูปิ้งนะครับหมูปิ้งหมูปิ้งเดินไปเดินไป มองแล้วเดินไปอ้าปากหาวหาวเห็นไหมครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว อ่ะคาง ยิ้มยิ้ม เหนียวยิ้มยิ้มเดี๋ยวจะให้เขายิ้มนะครับยิ้มยิ้มจะเป็นลักษณะแยกเขี้ยวนะครับยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มก่อนยิ้มก่อนข้าวเหนียวยิ้มก่อนยิ้มยิ้มสิ ยิ้ม ยิ้มไม่ยิ้มนะครับสั่งยากครับ ก็นี่แหละครับเราก็จบ วิธีแนะนำสาธิตการ สั่งหมาแต่เพียงเท่านี้นะครับ